สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ วันนี้ทางช่องของเรานะคะ ได้มีข่าวสารดีๆ มาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันอีกแล้วนะคะ ก่อนจะไปรับชมกันนะคะ ขอแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้มาอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันอีกนะคะ โครงการเราชนะกางปฏิทินโอนเงินมาตรการเยียวยาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของคลังรวมทั้งเงินเยียวยาเพิ่มกำลังซื้อสินค้าเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มาตรการเยียวยาโครงการเราชนะที่กระทรวงการคลังเตรียมพร้อมโอนเงินเยียวยาให้กับกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์นะคะ โดยแบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม โดยหนึ่งในนั้นมีกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวมอยู่ด้วยนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีจำนวนผู้ถือบัตรเกือบ สิบสี่ ล้านคน ก่อนหน้านี้นะคะ คณะรัฐมนตรีได้ขยายผลมาตรการเยียวยาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวมทั้งสิ้น สาม เดือนนะคะ ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เดือนละ ห้าร้อย บาทนะคะ รวมทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ได้รับเงินช่วยเหลือ สอง สิทธิ์ดังนี้นะคะ เงินเยียวยาจากมาตรการเราชนะ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็เงินช่วยเหลือค่าสินค้าบริโภคอุปโภคต่อเดือนนะคะ โครงการเราชนะมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความช่วยเหลือ ด้วยการลดภาระค่าครองชีพให้แก่ประชาชน เนื่องจากสถานการณ์แพร่ระบาดระลอกใหม่ของโรคโควิด สิบเก้า โดยสนับสนุนวงเงินให้กับประชาชนจำนวน สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านคน โดยให้วงเงินไม่เกิน เจ็ดพัน บาทต่อคนนะคะ สำหรับเดือนมกราคมนะคะ ถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วงเงินโครงการรวม สองแสนหนึ่งหมื่นสองร้อย ล้านบาทนะคะ ซึ่งคาดว่าจะสามารถเริ่มสนับสนุนให้แก่ผู้ได้รับสิทธิ์ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ อย่างไรก็ตามในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้รับเงิน สอง เด้งดังนี้นะคะ หนึ่ง เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการรูดซื้อสินค้าจำนวนเงิน สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีโครงการเพิ่มกำลังซื้อจำนวน ห้าร้อย บาทนะคะ แล้ววันที่ ห้า กุมภาพันธ์ โครงการเราชนะอีกจำนวนเงิน หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทถึง เจ็ดร้อย บาทนะคะ สิบแปด กุมภาพันธ์เงินค่าน้ำประปาจำนวนเงิน หนึ่งร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีเงินค่าไฟฟ้าอีกจำนวนเงิน สองร้อยสามสิบ บาทนะคะ และวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการเราชนะอีกจำนวน หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทถึง เจ็ดร้อย บาทนะคะ และ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ เงินผู้พิการอีกจำนวนเงิน สองร้อย บาทนะคะ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการเราชนะอีกจำนวนเงิน หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทถึง เจ็ดร้อย บาทนะคะ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ สำหรับข่าวสารในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบข่าวสารดีๆเพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีข่าวสารดีๆนะคะ จะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ